โอ้โห เช้านี้ฮะ ลำคลองของเรากลับมาสดใสอีกครั้งละนะ หลังจากที่ ฝนตกติดต่อกันฮะสองวัน นะสองสามวันมาละ เมื่อคืนนี้ก็ตกนะก็มี มาฉาดใหญ่นะ เมื่อวานนี้ตกตกแทบทั้งวันนะ ก็สดชื่นกันไปฮะ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ เช้าเช้าก็ บรรยากาศสบายสบายฮะนี่ อันนี้เช้าวันเสาร์นะก็ ตื่นเช้ามาวันนี้ปลอดโปร่งฮะเมื่อวานเนี่ยโหฝนตกทั้งวัน ก็ทำให้ น้ำในคลองของเรานี่ก็เพิ่มปริมาณขึ้นมา แม้จะไม่มากแต่ว่าก็ยังดีฮะ ฝูงปลาก็สดชื่นไปนะ เราสังเกต ต้นไม้นะที่อยู่ริมคลองเนี่ย สดชื่นเขียวสดชื่นขึ้นมาทันตานะ ดู ต้นไม้ในต้นจามจุรีฮะ แตกกิ่งก้านสาขาออกมา สวยงามเลยนะฮะ ให้ร่มเงาแก่ ฝูงปลานะ ธรรมชาติแถวนี้ นี่แหละธรรมชาติของหน้าฝนก็เป็นอย่างนี้แหละ หลายๆที่ก็กำลังรอกันอยู่ครับรอฝนเหมือนกันนะเพราะว่า แห้งแล้งเหลือเกิน อย่างที่ ทำไร่ทำนาเนี่ยรอฝนเหมือนกัน ที่ นาของน้าเล็กสุรินทร์ก็รอฝน บอกมีแต่คึมคึมไม่ตก นะ ก็หวังว่าจะ ได้ฤกษ์ได้ยามที่จะตกกันแล้วเนี่ย ดูฮะบรรยากาศคลองของเราเนี่ย ฝั่งนี้ ยาวไปฮะนู่น เนี่ย ก็ถือว่าเป็นคลองที่ มี ฝูงปลานี่เยอะจริงๆนะฮะ หลากหลายนะปลาในธรรมชาติ มีทั้งปลาชะโด ปลาตะเพียน ปลาบึกยังมีเลยนะฮะ ปลากรายนะ พวกนี้ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เราเห็นมันขึ้นตวัดหางนี่ฟ้าบฟ้าบเนี่ยโอ้โหอยู่ไกลๆยังเห็นแบบ แผ่นใหญ่ๆเลย ตัวน่าจะยาวเป็นเม็ดเลยฮะปลากรายเนี่ย เมื่อวานนะเลยก็ มีโอกาสได้ไป ต่อพาสปอร์ตเออมันก็ ง่ายเหมือนกันนะพาสปอร์ตนี่ นาเล็กทำไว้เมื่อตั้ง หกเจ็ดปีที่แล้วฮะ ตั้งแต่ปีหนึ่งเจ็ดอ่ะ ก็หมดอายุไป เมื่อปี ปีที่แล้วนะ ก็ ลองไปถามเขาดูครับพอดีพาพาลูกสาวไปทำพาสปอร์ต คิวเขาว่างเขาก็เลยจัดให้เลยอ่ะก็ ต่อเป็นแบบ สิบปีนะเขาถามว่าจะเอากี่ปีถ้าห้าปีเนี่ยก็ หนึ่งพัน บาทสิบปีก็ หนึ่งพันห้าร้อย อ่ะก็เลย จัดไปฮะ ก็เผื่ออนาคตเราจะได้ เดินทางไปต่างประเทศอีกนะ เพราะว่าอีกสิบปีเราก็ไม่รู้ว่า เราจะ มีโอกาสได้ ไปเที่ยวหรือเปล่านะก็ทำไว้ฮะจะได้ไม่ยุ่งยาก ไม่ใช่พอ คิดจะทำแล้วก็ ตอนนั้นก็วุ่นวายนะจะจะทำจะอะไรมันก็ยุ่งยาก มีโอกาสได้ทำก็ทำไปเลยฮะก็ถือว่าไม่ได้อะไรมากมาย แล้วการต่อนี่ง่ายมากนะแค่บัตรประชาชนฮะ บัตรประชาชนกับใบพาสปอร์ตเก่า นะก็ เสียค่าธรรมเนียมสี่สิบบาทก็เป็น หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ บาท นะก็ ถือว่า ไม่ยุ่งยากเลย น้าเล็กไปที่พัทยานะไปทำที่พัทยาที่ เซ็นทรัลนะ ชั้นสี่นะก็ ถือว่ามีการบริการที่ดีเลย ก็มี ลูกค้าก็ไปใช้บริการกันเยอะเหมือนกันนะที่เซ็นทรัล ก็มีทั้งการจองออนไลน์แล้วก็ walk in นะก็ทั่วไป ลูกสาวก็ จองออนไลน์ก็ไปทำแป๊บเดียว นะ ก็ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลย ส่วนน้าเล็กก็ บอกเขาบอกว่างนะก็ทำเป็นรายสุดท้ายไปเลยก็ใช้เวลาประมาณสัก สิบ สิบห้านาทีประมาณนั้น ถือว่าเร็วมากเลย นะเพราะฉะนั้นใครที่ อยากจะไปทำพาสปอร์ตหรือไปต่อพาสปอร์ตเนี่ย ก็ จัดการได้เลยฮะ เออก็มีความรู้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เด็กที่อายุไม่ถึง ยี่สิบ ปีนะ จะต้องมีผู้ปกครองไปด้วย ทั้งพ่อทั้งแม่นะไป เซ็นรับรอง นะ ก็เพิ่งก็เพิ่งมีความรู้เรื่องนี้ด้วยนะก็มาแบ่งปันกันนะเผื่อใครสนใจอยากจะไปทำพาสปอร์ตมั่งนะ คือไปทำพาสปอร์ตบางทีมัน บอกว่ามันมันก็สำคัญนะไม่ใช่ว่าเราจะไปต่างประเทศอะไรมากมาย แค่ กัมพูชา ลาวพม่าเวียดนามอะไรแถวเนี้ย มีไว้ก่อนนะ มีโอกาสได้ไปเที่ยวหรือว่าไป ศึกษาดูงานอะไรเงี้ยสิงคโปร์มาเลอะไรเงี้ยมันก็ต้องใช้พาสปอร์ตนะ มันก็ มาแบ่งปันกันนะเผื่อใครคิดจะไปทำนะ ไม่รู้ว่าเทพมิตรทำไปหรือยังฮะเนี่ย เทพมิตรมียัง
มีแต่พาร์ทไทม์
มีแต่พาร์ทไทม์อันเนี้ย เทพมิตร ไม่ไม่มีพาสปอร์ตมีแต่พาร์ทไทม์ เดี๋ยวเกษียณแกก็น่าจะไปเที่ยวไกลฮะ พอมองน่าจะไป
ถ้า
อเมริกาใช่ไหม
ถ้ารถเยอะก็ไปไกล
อืม
อเมริกาโอ้โห ว่ายน้ำข้ามทะเลไม่ได้
อืม เนี่ยเนี่ยเตรียมเตรียมเกษียณแล้วเทพมิตรเนี่ยเทพมิตรเลยกี่ปีอ่ะ
สาม
สามปีนะโอ้โหเนี่ยแล้วมองที่สามปีเนี่ย ต้นไม้แถวนี้เนี่ย <laughs> ใครจะดูแลเนาะ
เทปเหล็ก
<laughs> เทพเหล็กก็ได้แค่ดูมั้ย
นี่คนคน
อ่าไปไรเดี๋ยวมีคนสานต่อฮะน้าเล็กก็ ช่วยดูแลเนี่ยแหละนะ อีก น้าเล็กก็เหลืออีก ห้าปี ห้าปีก็ถือว่าไม่นานนะ
เหลือแวบ
<laughs> เผลอแวบๆเนี่ย เจ้าด้านะ เนี่ยคู่ใจ ของเทพมิตรนะ โดน โดนจับไปเที่ยว <laughs> โดนยิงลูกดอกไปซะโอ้โหน่าสงสาร
กลับไปดูงาน
จับไปดูงาน ก็ไปขอมาคืนนะเพราะว่า เจ้าด้าเขาเป็น หมาน่ารักนิสัยดีนะ <laughs> ก็ คอย ดูแลตัวเฮ่ไม่ให้ขึ้นมา เที่ยวสวนนะ ก็เป็นที่รักของพี่น้องชาวแฟลตทั้งหลายนะ มึนไปกี่วันนะโดนโดนยาสลบอะ สามสี่วันมาเดินงงง
ลมหลายดอก
ง
ลมไม่หลายที่หัวใจไม่วายตาย
อืม เออน่าจะโดนโดสเยอะนะโอ้โห
สองครั้งสามครั้งก็
นะ
ต่ำเขาแล้ว
มัน เนี่ย น่าสงสารเลยแต่นี้ฟื้นแล้วฟื้นแล้วเจ้าด้าเราฟื้นแล้วนะพร้อมลุยนะ อะไรมาก็ พร้อมที่จะลุยนะดูแลแฟลตนะ เจ้าของแฟลตที่นี่ นั่นแหละเจ้าของใต้ฝุ่นถุนแฟลตนะดูแล
โดยที่โดนกัดตอนนี้ไม่ขึ้นเลย
อืม นี่แหละ เช้าเช้าก็มา ชมธรรมชาติกันนะเพลินๆสบายๆก็แบ่งเล่าเรื่องแบ่งปันเล่าเรื่องราวดีๆให้ฟังนึง อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะแล้วก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ